นี่ครับบรรยากาศหลังเกมครับ ด่วนเก้าเก้าอเพชรขุนศึกหรือว่าต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องบอกว่าสไตล์การชกคล้ายๆยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับถอดแบบเป๊ะเลยครับประเภทสายโหดครับ โอ้วันนี้ ง่าไปสี่แสนครับ บรรยากาศหลังชกครับ ติดตามได้ทางช่อง YouTube ครับเหยี่ยวดำมวยสยามครับนี่ครับโฉมหน้าของ ด่วนเก้าเก้าอเพชรขุนศึกหรือว่าต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับโอ้ทีมงานครับ นี่ครับบรรยากาศครับ เอ้า เดี๋ยวจะให้น้องเขาพูดอะไรสักหน่อยเป็นยังไงบาดแผล
ก็ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อยครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ครับ
ไม่เจ็บเนาะ
ครับ
ฝากติดตามหน่อยผลงานน่าจะต่อไป
ก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดครับ
ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยติดตามผมด้วยครับ
ครับผมครับผมอ้าวนี่คือด่วนเก้าเก้าครับ ก็อย่าลืมครับผลงานของด่วนเก้าเก้าต้าพันเปอร์เซ็นต์หรือว่าอเพชรขุนศึกครับ นี่นักชกสายเลือดจากยโสธรครับโหดเหลือเกินครับรายนี้ครับ ขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างที่ ร่วมสนับสนุนคลิปดีๆครับติดตามได้ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ นี่ครับลูกพี่ครับต้าพันเปอร์เซ็นต์ นี่ครับต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับต้าพันเปอร์เซ็นต์นี่ครับต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ เอาฝาก เอฟ ซี ช่วยเชียร์หน่อย
ฝากด่วนเก้าเก้าครับนี่รถถังตัวใหม่ครับรถถังตัวใหม่รถถังสองครับ
ต้าพันเปอร์เซ็นต์ครับเอ้าพี่น้องเดี๋ยวติดฝากติดตามทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ